กตัญญูรู้คุณมันเป็นคุณธรรมบังหน้าอะไรมันเป็นอมัส มนุษย์ต้องมีความกตัญญูใครอกตัญญูอ่ะจะไม่มีความสุขความเจริญในชาตินี้เชื่อ
เชื่ออย่างนั้นจริงๆเหรอ ไม่เชื่ออย่างนั้นจริงๆเหรอ
เชื่อเฮ้ย ซีเรียสพี่แขกเชื่อ
อ๋อ
เรื่องความกตัญญู
แล้วเราต้องกตัญญูรู้คุณพี่แขก
อ่ะแน่นอนฉันน่ะทวงบุญคุณถึงเชิงตะกอนเลยนะ
จากครรภ์มารดาถึงเชิง
ถึง
จากคัน
ตะกอน
ตะกอน
บรรดาถึงเชิงตะกอน
ก็มันมีหลายๆ
เลโอ ถ้าไม่มีฉันน่ะเธอจะได้มานั่งอยู่ตรงนี้ไหม
กราบแม่ค่ะ
แล้วพี่แขกก็ทวงบุญคุณขึ้นมา
ขึ้นมา
ขึ้นมา นี่ไงเอาความกตัญญูมาบังหน้า
เออ
ขึ้นมา
ขึ้นมา
คือเราอยากจะชวนคุยเรื่องความกตัญญูกันเพราะตอนนี้มันจะมีหลายๆดราม่าที่คนอาจจะเคยเห็นกันทางออนไลน์อะค่ะ
ค่ะ อือหือ
ไม่ว่าคือโดนกันทุกคนไม่ว่าจะเป็นนักร้องนักแสดงทุกวงการอะหรือแม้แต่คนธรรมดาสาวออฟฟิศก็จะโดนว่าแบบพ่อแม่ขอเงินจนมันไม่มีเงินใช้
อืม
อืม
หรืออย่างล่าสุดอะค่ะคุณเจนนี่อันนี้พูดน่าจะพูดชื่อได้เพราะว่าเขามีข่าวอยู่ตอนนี้ก็คือ
เจนนี่ไหน
เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นที่เป็นนัก <laughs> พี่แขก
นักร้องใช่ไหม
นักร้องเจนนี่ลิลลี่อ่ะ ไม่เป็นไรอ่ะกลับมาที่เรื่องของเรา
ขอภาพอินเสิร์ตหน่อยได้ไหม
กลับมาที่เรื่องของเราเจนนี่เขาก็จะมีดราม่าว่าเนี่ยเขาอะตอนนี้เขายกมรดกให้ลูกเขาหมดเลยแล้วแบ่งให้ลูกให้น้องสาวลิลลี่ประมาณ
อืม
10% แต่ที่เหลือที่เขาทำมาเนี่ยยกให้ลูกไม่ให้คนอื่น ทุกคนก็เหมือนพอจะทราบเรื่องภายในครอบครัวเขาว่าเหมือนเขาโดนแบบไถเงินอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแฟนเขาก็ออกมาโพสต์ว่าแบบเนี่ยมาโดนไถเงินถึงเตียงเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใครไถ
น่าจะเป็นคุณแม่
อืม
น่าจะนะอันนี้เราไม่รู้นะอันนี้ตามข่าวนะ
อืมอืม อืมอืมอืม
ก็ เราก็เลยอยากจะมาชวนคุยเรื่องนี้เพราะว่าตอนนี้เหมือนคนที่เป็นพ่อแม่ก็จะมามีความทวงบุญคุณกับลูกหรือไม่ใช่แค่พ่อแม่หรอกเอาเป็นว่าอย่างพี่แขกมาทวงบุญคุณกับเลโอ
ขึ้นมา
ขึ้นมา
แรปเตอร์ถ้าไม่มีฉันก็ไม่มีเธอในวันนี้
ว่าขึ้นมา
ขึ้นมา ก็นั่นแหละค่ะมันก็เลยทำให้ตอนนี้หรือแม้แต่ว่าคนน่ะก็มาทวงบุญคุณกับบุญคุณกับประเทศชาติบุญคุณกับทุกๆอย่างในทุกมิติของชีวิต
คือพี่แขกอะไม่อยากให้มองเรื่องเนี้ยเป็นสุดขั้ว
อ่ะ
อืม
โอเคเข้าใจแต่เดี๋ยวขอพูดก่อนขอเนื้อหาก่อนเนื้อหาคืออันนี้เรามองความกตัญญูในเชิงขงจื๊อก่อนถ้าในแนวคิดความกตัญญูของขงจื๊อที่เรารับมาเนี่ย
เออ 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 อืม อือหือ อืม
ส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าเราย้อนไปดูตัวอักษรจีนที่เป็นต้นกำเนิดเนี่ยคำว่าเซี่ยวเนี่ยค่ะข้างบนน่ะคือตัวคำว่าเหล่า
อือหือ อืม อืม
ตัวข้างล่างคือคำว่าจื่อเหล่าคือผู้อาวุโสละตัวล่างคือจื่อที่แปลว่าเด็ก
อืม ค่ะ
ค่ะซึ่งมันเหมือนกันที่เด็กต้องแบกผู้ใหญ่
อืม
ซึ่งไอ้แนวคิดของขงจื๊อเนี่ยที่เกิดขึ้นแบบอย่างมากๆคือในสมัยราชวงศ์ฮั่น
โอ้นี่ตัวพอดูคันจิแล้วชัดมากเลยเนาะ
อืม
เด็กแบกคนแก่
ผู้ ใช่ ซึ่งอันเนี้ยคือคำว่ากตัญญูนะคะ
ใครช่วยทำคันจิพี่แขกแบก พรรคเพื่อไทยได้
เป็นตัวอักษรใหม่
เออใหม่
เป็นตัวอักษรใหม่
แล้วก็
ประดิษฐ์ขึ้นมา
นั่งแบกแล้วอ่านว่า
อ่านว่า แขก
แขกแขก
แขก
นั่งแบก
แค่คือ
แก๊กกือ
แค่คือโอเคนั่นแหละค่ะซึ่งขงจื๊อเนี่ยเขาจะถือว่าความกตัญญูเนี่ยเป็นคุณธรรมสูงสุดที่สร้างความรักของมวลมนุษยชาติเลยซึ่งเหนือกว่าความรักอื่นใดซึ่งเนี่ยทำให้มนุษย์ต่างจากสัตว์
อืม อืม อืม
แล้วก็เป็นหัวใจของวัฒนธรรมจีนมาโดยตลอด
ค่ะ
อย่างในราชวงศ์ฮั่นที่เราพูดถึงเนี่ยมีการใช้หลักการกตัญญูมาเพื่อคัดคนเข้าในระบบราชการ
อืม
เลยนะคะแต่อันเนี้ยคือของขงจื๊อเรามามองในเชิงพุทธศาสนาบ้างพุทธศาสนาคำว่ากตัญญูกตเวที
อืม
เราควรจะมีกับคนที่เรียกว่าบุพการี
อืม
ซึ่งบุพการีไม่ได้หมายความว่าเหมือนพ่อหรือแม่เท่านั้นแต่หมายถึงว่าถ้าคำว่าบุพการี
ค่ะ
ตามพุทธศาสนาและตามความหมายของสถา
ค่ะ
ราชบัณฑิตยสภาเนี่ยนะคะความหมายมันคือว่าผู้ที่ให้คุณก่อนโดยไม่หวังผลตอบแทน <laughs> เบะปากแล้วอะ
ไม่หวังผลตอบแทน
เออซึ่งพอกลายเป็นอย่างเงี้ย กตัญญูในพุทธศาสนาเลยเป็นการตีความกตัญญูที่แบบคับแคบคือการที่เหมือนพอฉันทำให้ฉันจะต้องได้รับผลตอบแทน <laughs> แล้วแบบแต่แบบที่สองอ่ะถ้าในเชิงพุทธศาสนาก็คือว่าต้องทำโดยไม่หวังผลตอบแทนก็คือจากบุพการีจากคนที่เป็นบุพการีของเราพี่แขกต้องการเป็นบุพการีเลโอไหมคะ <laughs> หรือบุพการีแรปเตอร์
คือพอเป็นเท็กซ์พุทธศาสนาพี่แขกก็จะตั้งคำถามอีกหลายหลาย
อืม
question mark เลยเพราะว่าพี่แขกไม่แน่ใจว่าการแปล
อืม
text น่ะ
อืม
มันเป็นยังไง
มันเป็น
เออนี่ยังเถียงกันไม่จบเห็นปามีวิวาทะระหว่างของอาสาคำพากับหนังสือพุทธแท้พุทธเทียมกับภูริทัศน์อ่ะ
อืม
นี่ก็มาจากเรื่องการแปลใช่ไหม
เพื่อนหนูเอง ใช
เออ่ อืม
เพราะว่าภูริทัศน์ก็คือเขาเรียนเอกบาลีอ่ะ เขาก็มานั่งนั่งวิวินั่งแคะเลยทีละ
นะคะ
อืม
บรรทัดเลยอ่ะ
เผื่อท่านผู้ชมไม่รู้จักนะคะ
เออ
อืม
ภูริทัศน์เป็นนักศึกษาปริญญาโทปริญญาเอกสาขาคัมภีร์พุทธศาสนา
ใช
อื
<laughs> โดย
ม
่
ตรงสันสกฤต
ใช่
อืม
นะคะ
คืออ่ะไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมาคุยกันเรื่องวิวาทะอันนี้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวนะไป top อ่ะ นั่นแหละค่ะตอนเนี้ยมันก็เลยมีกะคนในสังคมอ่ะ มันก็เลยมีปัญหาคำว่าเนี่ยจะต้องกตัญญูเพราะว่าคิดว่าความกตัญญูเนี่ยมันจะทำให้เราอะถ่วงความเจริญเราหรือเปล่า
อืม
ทำให้เราไม่พัฒนาไปไหนเพราะอะไรเพราะระบบคำว่ากตัญญูคือหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดระบบอุปถัมภ์ คือฉันช่วยเธอเธอช่วยฉัน
พี่แขกว่ามันไม่ได้ extreme ขนาดนั้น แล้วพี่แขกเข้าใจว่าเวลาเราอะอยู่ในกับดักของความกตัญญูอะไม่มีใครรู้จักคันจิตัวนี้
อืม อืม
<laughs> เออไม่มีใครรู้จักคันจิตัวนี้
<laughs> ไม่มีไม่มี
แล้วก็ไม่มีใครมานั่งแปลคำว่าบุพการีตามตัวอักษรหรือไม่มีใครกลับไปหาคัมภีร์ของศาสนา
อืม อืม
พุทธอืม
พุทธใดๆหรอก คือสำหรับพี่แขกนะคะเวลาที่พี่แขกบอกว่าพี่แขกเชื่อมั่นในความกตัญญูอะ
อืม อืม
มันเป็น concept ง่ายมากเลยว่าใครที่เคยช่วยเหลือเรา
อืม
ใครที่เคย เช่นสมมติว่า อย่างสมมติพี่แขกพูดชื่อคนได้เลยนะ อย่างพี่เอี่ยวอ่ะเป็นอดีตผอ Voice อ่ะเป็นคนที่ชักชวนให้พี่แขกมาทำงานที่ Voice TV เป็นคนที่เปิดประตูให้พี่แขกได้มาทำงานหน้าจออ่ะจนเป็นเข้าปีที่ 14อ่ะ ต่อให้พี่แขกกับพี่เอี่ยวอ่ะ จะเห็นไม่ตรงกันในทางการเมืองในทุกมิตินะ พี่แขกอ่ะสักครั้งหนึ่งอ่ะพี่แขกจะไม่เคยไปทะเลาะหรือโต้ตอบพี่เอี่ยวเลย มันเป็นอันเนี้ยจะเป็นสิ่งที่พี่แขกยึดถือว่าใครก็ตามที่เคยให้โอกาสกับเราในการทำงาน ใครก็ตามที่แต่ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องไปเชียร์เขานะ พี่แขกก็จะแค่อุเบกขา เข้าใจใช่ไหมเออพี่แขกก็จะคนนี้มีบุญคุณกับเรา คนนี้เคยช่วยเหลือเรา คนนี้เคยอยู่กับเราในยามยาก คนคนนี้คือในวันที่เราไม่มีใครคนคนนี้อยู่ข้างๆเรา เพราะฉะนั้นน่ะต่อให้กาลเวลามันจะผ่านไปผ่านไป แล้วคนคนนั้นน่ะเขาจะเกลียดเราเขาจะอาจารย์พวงทองอย่างเงี้ย ถือพี่แขกถือว่าเป็นคนที่มีบุญคุณกับพี่แขก เพราะฉะนั้นอาจารย์พวงทองจะด่าพี่แขกขนาดไหนอ่ะพี่แขกก็จะไม่ไปตอบโต้ มากที่สุดคือพี่แขกจะอุเบกขา หรือพี่แขกอาจจะไม่เห็นด้วยกับพี่เอี่ยวในเรื่องทางการเมืองในช่วงหลังๆอ่ะพี่แขกก็จะวางอุเบกขา กับพี่หนูหลิง พี่แขกก็จะวางอุเบกขา แล้วถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่พี่แขกอ่ะไปให้ คอพี่หนูหลิงใน X อะแปลว่าพี่แขกอะยังมีความสัมพันธ์ที่ดียังคุยด้วย แต่ถ้าเมื่อไหร่อะถ้าพี่แขกไม่คุยด้วยหรืออุเบกขา แปลว่ามัน limit ที่ความกตัญญูของพี่แขก ว่าฉันจะไม่ทำร้ายหรือฉันจะไม่เอาไม่ล้ำเส้นนี้ของคนที่เคยมีบุญคุณอะไรบางอย่างกับเรา อันเนี้ยทีนี้กับพ่อแม่ กับพ่อแม่ พี่แขกก็ยังเป็นคนยุคเก่า พี่แขกก็จะ ตั้งปณิธานไว้ตั้งแต่เด็กเลย ว่าถ้าเรียนจบทำงานมีเงินเดือนน่ะยังไงก็เอาเงินให้แม่ แต่ พี่แขกเป็นคนที่ช่วยเหลือครอบครัวแบบที่ทำ budget ทำงบประมาณ ฉันมีรายได้เท่านี้ แล้วพี่แขกจะมีงบเสี่ยงภัย งบภัยพิบัติ
งบภัยพิบัติ
เออ อันนี้คืองบครอบครัวนะ งบจุดจุดจุดแล้ว limit ที่จะให้ครอบครัวหรือให้แม่ ในนามของความกตัญญูอะต้องไม่เกินเท่านี้ แล้วก็จบ ดังนั้นน่ะจะไม่มีใครมา emotional blackmail พี่แขกได้ แต่ว่ากรณีของเจนนี่แบบที่เลโอเล่าอ่ะ และอีกหลาย ๆ คนที่เราเห็นดราม่า ในโซเชียลมีเดียค่ะ หรือแม้กระทั่งพี่แขกเคยอ่านเจอนะ ในกลุ่มปรึกษาปัญหาครอบครัว ก็จะมีแม่ที่ไลน์มาหาลูกก็บอกว่า กูขอเงินมึงแค่นี้ มึงไม่ให้กู มึงรู้ไหมว่ากว่ากูจะเลี้ยงดูมึงมาให้มึงมีชีวิตสุขสบายขนาดเนี้ยกูต้องลำบากขนาดไหน แม่ขอแค่นี้ให้แม่ไม่ได้ อันเนี้ย emotional blackmail แล้ว คนที่ถูกขอแบบเนี้ยตัวเองก็จะตายอยู่แล้วอ่ะไม่มีจะให้แล้วอ่ะก็
อืม อืม
อืม
จะรู้สึกผิดอย่างมากอันนี้เป็น
อืม
guilt trip
อืม
ซึ่งต้องแยกเรื่องหลักการความกตัญญูกับ relationship แบบที่มี guilt trip
abusive
อืม
abusive และเป็น emotional blackmail
อืม
ดังนั้นนะคะพี่แขกขอบอกลูกๆทุกคนที่เจอ guilt trip จากพ่อแม่ของตัวเองว่า อย่ากระโจนไปอยู่ในเกมของ emotional blackmail ของพ่อแม่
อืม
แต่บอกกับตัวเองว่า limit ในการเป็นลูกที่จะเลี้ยงดูพ่อแม่ไม่ว่าเขาจะเป็นพ่อแม่ที่ดีหรือไม่ดีแต่ถ้าเรายึดถือคุณธรรมอันนี้อยู่
อืม
เพดานเราอยู่ที่ตรงไหนแล้วบอกตัวเองเลยว่าถ้าเกินเพดานเนี้ยต่อให้คุณน่ะมาผูกคอตายอยู่ตรงหน้าฉันฉันก็ไม่ให้
อืม
อืม
เพราะอันนี้มันเกินเลยกว่าคำว่ากตัญญูอันนี้คือการแบล็กเมล
อืม
และพี่แขกก็จะเป็นคนที่ประกาศตลอดเวลาว่าการ support ครอบครัวอะไรเนี่ยไม่ต้องมาชื่นชมว่าพี่แขกเป็นลูกกตัญญูห้ามชม ฉันทำเพื่อความสบายใจของตัวเองและฉันไม่หยุดยั้งที่จะปลนเปลือตัวเองฉันไม่
อืม อืม
อืม
เคยทำให้ตัวเองเดือดร้อนหรือเบียดเบียนตัวเอง
อืม
ดังนั้นน่ะห้ามใครเอาแขกไปสรรเสริญว่าแขกเป็นลูกกตัญญู
อืม
เพราะแขกทำเพื่อความสบายใจของตัวเองแขกไม่ได้ทำเพื่อคนอื่น
อืม
อืม
จบ
ใช่
เออ
อืมก็นั่นแหละค่ะนี่คือเนื้อหาวันนี้ค่ะพี่แขกพูดมาทั้งหมด <laughs> คือสิ่งที่เราจะพูดก็คือเนี่ยแหละค่ะสิ่งที่พี่แขกพูดคือในมุมของคนที่เราอ่ะเป็นคนที่กตัญญูอ่ะมันไม่ผิดหรอกแต่คนที่คาดหวังว่าเราจะต้องกตัญญูและจะทำอะไรให้เขาอย่างที่
เออ อืม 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 อืม
abusive อย่างที่พี่แขกพูดนั่นแหละ
เออ แต่พี่แขกอะไม่อยากให้เราอะข้ามเส้นไปจนถึงที่แบบอุ๊ยเราต้องยกเลิกเรื่องกตัญญูอะไร
อ่า
ระบบ
อย่างเงี้ย
ใช่ใช
กตัญญู
่
นี่มันเป็นระบบอุปถัมภ์นี่มันล้าหลังนี่มันเป็นระบบทาสแล้วก็
อืม
woke อะ
อ่า
อืม
มันจะมี woke แบบว่าเราจะเลิกพูดแล้วนะคะไม่ได้ขอมาเกิด
แบบ เออ
มดลูกนี้ถ้าเลือกได้ก็ไม่อยากเกิดในมดลูกแบบนี้อยากไปเกิดในมดลูกอื่นมดลูกฝังเพชรอะไรอย่างเงี้ย มันก็เกินไปปะ
เออ
อืม
พ่อแม่เขากูเลือกลูกได้กูไม่เลือกมึงเหมือนกัน